7 อาการในผู้หญิงที่ไม่ควรชะล่าใจ ประจำเดือนมาน้อยหรือมามากเกินไป ประจำเดือนสีซีดหรือสีคล้ำ มีลิ่มเลือด โลหิตจาง เลือดน้อย เลือดพร่อง ขี้หนาว มือเท้าเย็น ใบหน้าซีดเหลือง เนื้องอกในมดลูก ซีสต์ในรังไข่ ช็อกโกแลตซีสต์ เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ซึมเศร้า วิตกกังวล เครียดง่าย จิตใจอ่อนไหว คิดมาก นอนไม่หลับ มีบุตรยาก แท้งบุตร เฉื่อยชาทางเพศ คัดตึงเต้านม มีซีสต์หรือเนื้องอกในเต้านม ปวดเมื่อยเอว ปัสสาวะบ่อย ปวดถ่วงท้องน้อย 7 กลุ่มอาการนี้เกิดขึ้นได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า กระทบต่อสุขภาพ ทั้งความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยา กระทั่งทำให้เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งในระบบนรีเวช จึงควรใส่ใจดูแลแต่เนิ่นๆค่ะ ในทัศนะการแพทย์จีน สาเหตุหลักเกิดจากภาวะตับและไตอ่อนแอ ร่วมกับภาวะเลือดพร่องและพลังลมปราณพร่อง จึงควรปรับสมดุลรักษาจากต้นเหตุและฟื้นฟูโดยองค์รวม ปรึกษาทีมแพทย์จีนและเภสัชกรที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399